เมื่อพูดถึงแคบหมูนะครับหลายคนก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการซื้อหาแคบหมูทั่วๆไปนั้นก็มักจะไม่ซื้อตามตลาดบ้างทอดกันสดๆบ้าง ซึ่งก็ยอมรับนะครับว่าความสะดวกสบายนั้นอาจจะมีได้ไม่ทั่วถึงนะครับเพราะว่าต้องมีอายุของเจ้าตัวแคบหมูที่จะทอดแล้วก็การเก็บรักษาอีก แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับมีการนำเอานวัตกรรมใหม่ๆ มีการนำเอาเทคโนโลยี แล้วก็เป็นแนวคิดของคนรุ่นใหม่ในการที่จะนำแคบหมูนั้นเข้าสู่การบรรจุภัณฑ์รูปแบบใหม่แบบนี้นะครับ มีความคิดอย่างไรเกิดขึ้นนะครับ กับคุณวิสูตรประยูรศิลป์เจ้าของโรงงานแคบหมูแม่กัญญานะครับ สวัสดีคุณวิสูตรครับผม
ครับ
ทำไมตัดสินใจที่จะเอาแคบหมูที่บ้านทำอยู่เนี่ยมาเปลี่ยนบรรจุภัณฑ์แบบนี้นะฮะ
คือเราอยากให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีอายุที่นานขึ้น
ครับ
พอมีอายุนานขึ้นเราก็จะได้ขายได้นานขึ้น
ครับ
เวลาการวางมันจะนานขึ้นหน่อยทีนี้มันก็
แสดงว่าปัญหาของแคบหมูที่เราเคยเจอคือว่าแคบหมูที่บางทีเราไปซื้อในตลาดแบบนี้อยู่ในซองแบบนี้
ครับ ใช่ครับ
สักพักหนึ่งมันจะเหม็นหืนมันจะเหนียว
นี่มันเป็นปัญหาของทั่วไปทั่วประเทศครับของแคบหมูทั่วไปก
ครับ ครับ
็คือสิ่งที่เราแตกต่างจากแคบหมูอื่นก็คือ สิ่งที่จะทำให้แคบหมูเนี่ยมันไม่เหม็นหืนเร็วแคบหมูปกติอายุทั่วไปจะอยู่7 วันถึง10 วัน
ครับ
บางเจ้าอาจจะอยู่ได้ที่15 วัน
ครับ
แต่ของเราเนี่ยจะอยู่ได้มา2 ถึง 3 เดือนเพราะอะไรสิ่งที่จะทำให้แคบหมูเนี่ยมันอยู่ได้นานขึ้น
อ่า ครับ
ซองผลิตภัณฑ์ตัวบรรจุภัณฑ์
อืม
ต้องหนาต้องสะอาดเพื่อไม่ให้อากาศมันเข้าไปได้วิธีการบรรจุ
ครับ ก็คือเหมือนกับถุงที่เราเห็นที่บรรจุพวกมันฝรั่งต่างๆเหล่านี้คล้ายๆแบบนั้นที่เป็นขนมเรียกว่าขนมกรุบกรอบต่างๆ
อ่าใช่ครับผม ใช่ครับ
ก็คือผมไม่เคยเห็นหมูแคบหมูซึ่งเวลาไปตลาดเราจะเห็นแบบใสๆแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเราเปลี่ยนแพคเกจจิ้งมาเป็นแบบนี้มากขึ้น
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
แสดงว่าต้องมีการลงทุน
มีครับ
ในแง่ของการคิดค้นแพคเกจจิ้งก่อนแล้วก็ไปทำ
ใช่ครับ
ครับ
คือเราเริ่มต้นจากการพัฒนาแพคเกจจิ้งออกแบบ
อืม
ให้แบบมันถูกใจลูกค้าให้แบบถูกใจเราก่อนถูกใจเราเฮ้ยเราก็ลองให้คนอื่นดูถูกใจไหมถูกใจด้วย
อืม ครับ
คือไม่ได้เกิดความแตกต่าง
อืม
ทีนี้นี่พอต่อมาคือพอแพคเกจจิ้งเราโอเคละเราก็จะมาพัฒนาของตัวรสชาติของแคบหมูละเพื่อให้มันแตกต่างจากคนอื่นจริงๆไม่ใช่เอาแคบหมูรสธรรมดามาใส่ในซองแบบนี้
อืม ครับ
ซึ่งเราก็กินที่ไหนก็ได้
เห็นมีแคบหมูรสชีสใช่ไหมฮะ
มีรสชีส
อันนี้เป็นแคบหมูรสต้มยำ
รสต้มยำ
แสดงว่าปกติที่แคบหมูต้องทานกับน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่อง ทำให้แคบหมูกลายเป็นสินค้าเป็นอาหารที่ทานเล่นเล่นได้เลยนี่คิดอย่างนั้นไหมฮะ
ใช่ครับ คือที่เราทำมันจะเหมือนซองขนม
ครับ
ทุกคนมองไกลๆจะคิดว่าซองขนมไม่ใช่แค่หมู
ฮะ
มันคือเจตนาของเราเลย
ครับ
เราอยากให้ทุกคนเด็กวัยรุ่น คนมีอายุหน่อย คนทำงาน ทุกคนสามารถหยิบมันได้
อืม
หยิบและสามารถเดินทานได้นั่นคือเจตนาของเรา
ครับ เอาทำไมคนจะเลือกซื้อแคบหมูไม่ไปเลือกซื้อมันฝรั่งทอด
มันคือความแตกต่างคือความแปลกใหม่
ครับ
รสชาติที่มันแปลกไปจากเดิม
อืม
มันไม่ใช่แค่หมูที่เราซื้อทั่วไปที่มีรสมีเค็มๆนิดๆแต่เนี่ยมีรสชาติทั่วไปไม่เหมือนเป็นการประสบการณ์ใหม่ของคนกินนะครับ
อืม ครับ และคราวนี้ที่สำคัญคือ โรงงานของทางคุณวิสุทธ์เนี่ยคือโรงงานแม่กัญญาใช่ไหมฮะ
แม่ครับผม
แต่ว่าพอเป็นซองแล้วเนี่ยทำไมไม่ใช่ว่าแคบหมูแม่กัญญาแต่ว่าเป็นแป๊ะยิ้มนะฮะ
เราอยากได้ชื่อที่ตอนคิดชื่อมันก็ใช้เวลานานเหมือนกัน
ครับ
เราอยากได้ชื่อที่มันเป็นตัวแทนของเราครับ
ครับ
ผมว่าผมเป็นคนอารมณ์ดีนะ
ฮะ
นี่พอลองคนอารมณ์ดี
สมมตินี่คือแป๊ะนี่คือคุณวิสุทธ์เหรอฮะ
อาจจะแปะแล้วก็มายิ้ม
อ๋อ
ก็คือแบบพอเห็นแล้วมันยิ้มอะครับก็โอเคละ
ครับ อ๋อ
อืม
อ๋อแล้วทำไมใช้ฟอนต์เป็นภาษาจีนหมดเลยฮะแต่แคบหมูเอ๊ะมันน่าจะเป็นแบบว่าดูเหนือเหนือไทยไทย
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่เข้ากับแปะยิ้ม
อ๋อนะครับราคาขายล่ะครับหนึ่งซองแบบนี้เนี่ย
อืม ราคาขายผมบอกก่อนว่าผมเริ่มทำตลาดจากต่างจังหวัด นครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลก
ครับ
แค่นี้คือ10 บาทครับ
โรงงานแคบหมูแม่กัญญาอยู่ที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร
เก่า พิจิตรครับผม
ก็คือเริ่มจากต่างจังหวัดก่อน
ใช่ครับ
และตอนนี้เตรียมที่จะวางในห้าง
ตอนนี้ได้มีการเริ่มคุยแล้วครับกำลังอยู่ในช่วงเริ่มต้นการคุย
ครับ การวางในห้างมันมีค่าเรียกว่าค่าวางสินค้าเนี่ยยอมจ่ายให้เขาไหมฮะ
คือเราโชคดีอย่างหนึ่งที่เราได้เข้ามาอบรมโครงการพัฒนาประสิทธิภาพของ มาผู้ทำ OTOP
ครับ
ทีนี้เขาก็จะมีเขาเรียกสิทธิประโยชน์บางอย่างซึ่งเราจะได้สิทธิพิเศษกว่า ผู้ผลิตรายอื่นที่ไม่ใช่ OTOP
อืม
อาจจะเป็นการ อาจจะไม่ถึงกับฟรีหมด แต่อาจจะเป็นการแบบว่าลดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ซึ่งมันอาจจะอยู่ในระดับที่เราพอรับได้เราสามารถมีเงินทุนเข้าไปช่วยได้
ครับ อืม ครับ
ครับผม
นี่คือแคบหมู OTOP ทำไมไม่มีคำว่า OTOP สักคำหนึ่งอยู่ในนี้เลยฮะ
คือผล OTOP เนี่ยเพิ่งออกได้ประมาณ2 เดือน
ครับ
ก็คือแล้วซองเนี่ยเราทำมามันก่อน2 เดือนที่ผล OTOP จะออกนี่เราก็ไม่กล้าจะใส่ว่าจะได้กี่ดาว
อืม อืม
ทีนี้เราก็เลยแอบใส่ได้5 ดาวแล้วปรากฏว่าเราได้5 ดาวจริง
อ๋อนี่คือแคบหมู OTOP 5 ดาว
ๆ 5 ดาวครับ
ซึ่งกำลังมีการพัฒนานี่คือเป็นการต่อยอดว่าจากผลิตภัณฑ์อาหารพื้นบ้านของเราได้5ดาวแล้วตอนนี้มาพัฒนาทั้ง packaging design
ครับ
และกำลังจะก้าวเข้าสู่การขายแบบ mass มากขึ้นพอ mass แบบนี้
ใช่ครับ
ร้านแคบหมูแม่กัญญาเนี่ยขายเพียงพอไหมฮะผลิตกันพอไหมฮะถ้าจะอยู่ดีมีออเดอร์มาทั่วประเทศไทย
ถ้าถามว่าทุกวันนี้ถ้าณวินาทีนี้ตอบเลยว่าไม่พอ
อืม
สิ่งที่เราต้องพัฒนาคือเราต้องขยายโรงงานออกไปนิดนึง
ครับ
คือในส่วนของการผลิตในห้องบรรจุภัณฑ์เราต้องขยายออกไปให้ใหญ่ขึ้น
อือ
เพื่อที่จะรองรับเพราะต้องเท่าที่ได้คุยกับทางห้างสรรพสินค้าคือเขาจะเป็นห่วงเราเรื่องว่าเราจะผลิตให้เขาทันหรือไม่
ครับใช่อ่า
ใช่คือแต่ถ้าเราสามารถพัฒนาตรงเนี้ยเราตอบโจทย์เขาได้แล้วเขามาตรวจแล้วเขาผ่านเราก็สามารถผลิตได้ทันแน่นอน
ครับก็แสดงว่าจะต้องมีการวางแผนเรื่องของการลงทุนขยายโรงงานขยายกำลังการผลิตให้ได้เต็มที่
ใช่ครับ
มีแผนยังไงบ้างครับมองตัวเองในอนาคตจากนี้ไปว่า อีก5 ปีต่อจากนี้ไปโรงงานแคบหมูแม่กัญญาจะเป็นยังไงบ้าง
คือผมอยากจะเริ่มจากค่อยๆทำค่อยๆไป
ครับ
ผมไม่อยากทำจากการที่แบบว่า เราต้องไปกู้มาเป็น10 ล้าน20 ล้าน
อืม
เราไม่มี ความสามารถที่ส่งได้ขนาดนั้น
ครับ
เราก็ค่อยๆทำเริ่มต้นไปเราได้กำไรมาเราก็ได้กำไรมาราคาเดือเท่าไหร่เราอาจจะไปหามาเพิ่ม
อืม
จากกู้เงินจากคือต้องบอกว่าการที่เราได้OTOP 5ดาวเนี่ยทางหน่วยงานราชการหลายๆหน่วยงานเลย เขาจะมี เงินทุนดอกเบี้ยต่ำกว่าปกติมาช่วยเรา
ครับ
ใช่ครับ
อืม
อืม
ก็คืออย่างน้อยก็มีแต้มต่อยเล็กน้อยแต่ว่าก็ไม่อยากที่จะขยายงานเกินตัวมากเกินไป
ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับผม
ครับณวันที่ได้คุยกับที่บ้านว่าเอาล่ะ คุณวิสูตรจะลุกขึ้นมา
ครับ
ทำแคบหมูแบบที่เป็นแพคเกจจิ้งรุ่นใหม่แบบนี้เนี่ย ที่บ้านว่ายังไงบ้างฮะ
เห็นด้วยเลยครับ
เห็นด้วยเลยเหรอฮะ
เห็นด้วยเลยครับ คือ เราคือก่อนที่เราจะพูดกับทางบ้านเนี่ยเราจะก่อนที่เราจะอธิบายเขาฟังเราต้องคิดให้เสร็จหมดก่อนละ
อืม
คิดหมดก่อนแล้วว่าจะทำยังไงเราจะขายที่ไหน
ครับ
นี่พอเราอธิบายให้ผู้ใหญ่ฟังเขาเข้าใจเขาจะเห็นด้วย คือทางบ้านเขาค้าขายมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันก็คือพอเห็นอะไรที่เป็นค้าขายแล้วมันน่าจะไปได้ก็สนับสนุนกันเต็มที่ครับ
ครับ อืม อืมครับซึ่งตรงนี้เนี่ยใช้เวลาในการพัฒนานานมากน้อยแค่ไหนจากแค่หมูธรรมดาธรรมดาที่ขายกันอยู่ในจังหวัดพิจิตร
อืม
แล้วมาเป็นแพคเกจจิ้งแบบนี้เริ่มที่จะไปหา distributor จัดจำหน่ายในนครสวรรค์หรือว่า
อื ม
รอบนอกเข้ามาเนี่ยเวลาเป็นยังไงบ้างครับ
ผมจาก
ผมเห็นมีรถเมื่อกี้ด้วย
ใช่เป็นอันเป็นรถส่งของเรา
ฮะ
คือเราเริ่มต้นถ้านับถึงวันนี้9 เดือน
9 เดือนเอง
ใช่ครับเราได้OTOP 5ดาวโดยใช้เวลา9 เดือน
ครับ
คือใช้เวลา9 เดือนเราก็คือพอเราเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วเราพอเราเริ่มลุยมันก็จะเร็ว
อืม
เราไม่ใช่ว่าเราไปค่อยๆศึกษาเราพอศึกษาแล้วให้มันครบทีเดียวอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ลุยเลย
อืมครับ
มันก็จะเลยเร็ว
ครับซึ่งณวันนั้นที่เริ่มต้นเนี่ยนะครับหน่วยงานภาครัฐให้การสนับสนุนอย่างไรบ้าง
หน่วยงานรัฐต้องบอกว่าที่หน่วยงานรัฐที่จังหวัดพิจิตรทั้งพัฒนาชุมชนทั้งตัวจังหวัดแล้วก็พาณิชย์จังหวัดสนับสนุนดีมากครับ
ครับ
คือสนับสนุนดีมากเราต้องขอขอบคุณทุกท่านในที่นี้เลยคือแบบ
<laughs> ครับ
คือผมเป็นเหมือนเป็นคนใหม่เลยครับเป็นคนมาใหม่เป็นคนมาใหม่แล้วเขาแบบเขาเห็นเขาชอบผลิตภัณฑ์เขาส่งเสริม
ฮะ ครับ
มีงานที่ไหนเขาให้เราไป
อ่าฮะ
เขาก็ชวนเราไป
แสดงว่าตอนแรกๆนี่ก็คือคุณวิสุทธ์ก็คือไปออกงานOTOP อย่างนี้แหละฮะ
ใช่ใช่คือแรกๆเราออกงานเราเสียตังค์หมดเลย
อ่าฮะที่ไปบูธต่างๆนี่แหละฮะ
แต่ต่อไปนี้ ใช่ครับเนี่ยที่เห็นนี่คือเสียตังค์หมดเลยครับ
ฮะ
ก็คือวัน
อ่า อย่างงานOTOP เมื่อตอนปลายปีมาไหมฮะ
อ๋อไม่ทันครับเพราะผมเพิ่งได้OTOP
ตอนนั้นไม่ทัน
เมื่อ2 เดือนนี้อ๋อเลยไม่ทันแต่ว่ารอบหน้าทันแน่นอน
อ๋อ อืมครับก็คือพอใช้ช่องทางแบบนั้นแล้วก็มีการพัฒนาตัวนี้ด้วย
ครับ ใช่ ใช่ครับ
คราวนี้กลับมาเรื่องรสชาติแล้วครับเรื่องของรสชาตินี่จะทำอย่างไงที่ทำให้รสชาติมันถูกปากมีการวิจัยพัฒนาอย่างไรด้วยไหมฮะ
คือต้องบอกว่ามันเหมือนOTOP มันคือเหมือนเป็นธุรกิจที่เริ่มต้นจากครอบครัว
ครับ
คือคนที่ชิมคือคนในครอบครัวพอคนในครอบครัวเสร็จก็เริ่มให้ญาติชิม
อืม อ่า
รสชาตินี้โอเคไหมโอเคไหม
อ่า
คือมันก็เหมือนการทำวิจัย ง่ายๆครับทำบ้านเป็นวิจัยง่ายๆกลุ่มเล็กๆทีนี้พอเริ่มเราโอเคมันต้องเริ่มจากตัวเราก่อนว่าเฮ้ยเราโอเคไหมถ้าเราโอเคเราค่อยเห็นให้คนอื่นชิม
ครับ อืม
ถ้า10 คน9 คนบอกโอเคแสดงว่าใช้ได้ละ
อืม ครับ
เราก็เลย แรกๆเราออกมาหลายทำมาหลายรสมากลองชิมแต่รสต้มยำคือรสที่คนชอบมากที่สุด
อ่า อืม
ก็เลยลุยรสนี้เลยครับ
คุณวิสุทธิ์เรียนอะไรมาฮะถึงมาทำแบบนี้
ผมจบบริหารธุรกิจ
ไม่ได้จบด้านฟู้ดซุงฟู้ดไซ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับแต่อาศัยว่ามีเพื่อนเรียนด้านนี้เยอะเราก็อาศัยถาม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 
อาหารเลย ครับ
ครับผม
อะไรเป็น จุดประกายที่ทำให้คิดว่าวันหนึ่งเราต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราเติบโตมากับมัน
อืมคือ แคบหมูถ้าเราใส่ซองอย่างนี้มันก็จะอยู่อย่างนี้อีก10 ปี20 ปี
อืม
มันก็ไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ
เราอยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงในทางที่มันดีขึ้นแล้วไม่ใช่แบบโอเวอร์เกินไป
อืม อืม
แล้วนี้พอมันเปลี่ยนแปลงแล้วคนชอบเราก็รู้สึกดีใจนะ
อืมครับ
คนชอบ
ดังนั้นถ้าอยากจะให้ พูดถึงคนรุ่นใหม่ที่อยากจะ
อืม
พัฒนาสิ่งที่อยู่รอบตัว
อืม
ควรจะเริ่มจากอะไรครับ มองสิ่งที่ใกล้ตัวหรือยังไงบ้าง คือบางครั้งบางคนมันก็มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นเจ้าของกิจการฉันอยากเรียนจบกลับมาเรียนบริหารธุรกิจมาจะเปิดร้านกาแฟร้านเบเกอรี่
อืมครับ
ไม่ทำแคบหมูไง
อืม
แนะนำยังไงครับว่าเอ้ยถ้าเกิดที่บ้านอ่ะอย่างเช่นว่าผมจริงๆผมเคยไปเจอรุ่นน้องผมคนหนึ่งนครสวรรค์ทำหนมโมจิ
ครับครับ อ๋อ
อ่ะก็เหมือนกันก็คือมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันอันนี้คือเช่นกันว่า เฮ้ยเราทำยังไงที่เรา กล้าที่จะพัฒนาของใกล้ตัวสิ่งที่เราคุ้นชินและเราก้าวข้ามความคุ้นชินเดิมๆที่เราเคยมีอยู่เนี่ยทำยังไงครับ
อืมคืออย่างแรกเลยคนที่จะทำสำหรับคนรุ่นผมหรือคนที่จบใหม่เนี่ย คุณต้องเริ่มจากการที่คุณชอบอะไรก่อน
ครับ
คุณชอบอะไรคุณชอบคุณรักอะไรคุณถนัดอะไรแล้วคุณลองมองดูรอบๆตัวคุณครอบครัวคุณ
อืม อืม
คุณครอบครัวคุณอาจประกอบธุรกิจขายอะไรก็ตาม
ครับ
เราลองเข้าไปลองมาเปลี่ยนแปลงซิลองคุยกับครอบครัวอย่างนี้ได้ไหมถ้าเราชอบนะ
อืม อืม
ทุกอย่างอย่างต้องเริ่มจากการชอบก่อนครับ
ครับ
ถ้าเราไม่ชอบแล้วเราลองเข้าไปทำ มันก็ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
ถ้าชอบว่าลองเข้าไปทำลองคุยในครอบครัวค่อยๆศึกษาให้ดีลองคุยถ้าครอบครัวเห็นด้วยก็ลุยเลย
ที่นี่คือ9 เดือนเท่านั้น
ใช่ครับ
9 เดือนเท่านั้นทำได้ขนาดนี้
9 เดือน
เทคโนโลยีโนว์ฮาวเอามาจากไหนครับ
คือ ถ้าเป็นตัวของเรื่องตัวแคบหมูอย่างเดียวเลยนะคือเกิดจากการครอบครัวผลิตมาคุณพ่อทำมาตั้งผมเนี่ยเห็นตั้งแต่เด็กๆ
ครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่องของการบรรจุภัณฑ์การใส่อะไรซองกันชื้นอะไรเข้าไปเนี่ยเกิดจากการศึกษาอย่างเดียวเลยครับ
ครับ
ศึกษาถามผู้รู้
อืม โรงงานที่ทำซอง ตั้งโรงงานเองไหมหรือว่าจ้างเขาอยู่
อ่า ถ้าเป็นซองนี่จ้างเขาครับ
อืม
คือเราจ้างผลิตซองเป็นซองมาแล้วเราก็บรรจุที่โรงงานเราอีกทีหนึ่ง
ครับโน้ตฮาวในการที่ทำให้แคบหมูอยู่ในซองอยู่ได้นาน ทำยังไงฮะ
อืม ก็ต้องเริ่มจาก
วัตถุดิบก่อนที่ดี
วัตถุดิบที่ดี
อ่าฮะ
วัตถุดิบที่ดี
อ่า
บรรจุภัณฑ์
ครับ
ตัวซองเนี่ยครับ
ฮะ
ต้องมีความหนา
ฮะ
หนาพอที่จะไม่ให้อากาศเข้าได้
ครับ
การวิธีการซีลการบรรจุ
อืม
เราต้องใช้เครื่องซีลที่มันความร้อนถึงพอที่พออยู่ไปนานๆแล้วมันจะไม่ซึมออกแล้วซองจะแฟบ
อืม ครับ
แล้วตัวข้างในคือมันเหมือนเป็นผมจะบอกว่ามันน่าจะเป็นของทอดหลายๆอย่างทำได้นะครับ
ครับ
คือ ใช้เครื่องบรรจุภัณฑ์ที่เป็นอัดก๊าซไนโตรเจนเข้าไป มันเป็นเครื่องซีลสุญญากาศเนี่ยนะครับแต่เขาเรียกแต่ว่ามันสามารถต่อไนโตรเจนเข้าไปได้
อืม ครับ ครับ
พอไนโตรเจนมันเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปแทนที่ออกซิเจน
อืม
ออกซิเจนออกมาปุ๊บมันจะเหลือออกซิเจนน้อยมาก
ครับ
ก็คือพอเหลือออกซิเจนน้อยแล้วออกซิเจนเนี่ยมันโดนกับน้ำมันในซองเนี่ยมันก็จะเหม็นหืนช้าหน่อยมันก็มีอายุการรักษานานขึ้น
อืม ครับ
แต่ถ้าเราอยากให้มันอยู่นานกว่านั้นจริงๆ6 เดือนขึ้นไป
อืม
ใส่ซองกันชื้น ใส่ซองกันชื้นหรือสารดูดออกซิเจนเข้าไปอีก
ครับ
อันนี้ก็จะอยู่ได้2 เท่าตัว3 เท่าตัวเลยครับ
ครับส่วนการออกแบบดีไซน์ branding กล่องแบบนี้ใครเป็นคนดีไซน์ฮะ
ดีไซน์นี้ต้องเริ่มจากการเป็นซองก่อน พอเริ่มตามเป็นซองแล้วก็คุยกับ
ฮะ
ก็เหมือนว่าเราก็ว่าจ้างเขาออกแบบคุยคอนเซปต์กันว่าเราอยากได้แบบนี้นะ
ครับ อืม
แบบนี้แบบนี้ก็นานเหมือนกันกว่าจะได้บรรจุภัณฑ์อย่างนี้
ครับ ครับ
แรกๆมาก็ไม่ถูกใจ
อืมครับคราวนี้เมื่อพัฒนาทั้ง packaging ช่องทางจำหน่ายแบบนี้ margin ที่ได้ สูงขึ้น หรือเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับขายแคบหมูแบบแม่กัญญาเมื่อก่อน
ต้องบอกว่าตัวซองเนี่ยต้นทุนมันก็สูง
อืม
คือเราจะได้ต้นทุนตัวซองต่ำกว่าต่อเมื่อเราสั่งซองเยอะขึ้น
อืมจำนวนมากคือ
ใช่เราสั่ง
economy of scale
ใช่พอเราสั่งซองเยอะขึ้นทีเนี้ยกำไรเราก็จะเหลือเยอะขึ้นละ
ครับ
ช่วงแรกกำไรมันอาจจะน้อยหน่อยที่ผลิตเราสั่งซองรอบแรก100,000 ซอง200,000 ซองรอบแรกอาจจะกำไรรอบแรกน้อยเราจะไม่ได้กำไรช่วงหลังละ
ครับ
เพราะต้นทุนหลักต้นทุนหนักๆจะอยู่ที่ซองเพราะตัวแคบหมูมันเป็นต้นทุนที่คงที่มาอยู่แล้ว
อืม ครับ
ใช่ครับ
เครือข่ายที่จะจัดจำหน่ายจากนี้ไปนะครับเครือข่ายจะลงที่ไหนอย่างไรบ้าง
คือถ้าเป็นช่องทางจัดจำหน่ายของเราเนี่ย ต้องบอกว่าเราทุนน้อยเพราะเราเป็นผู้ประกอบการแบบ
ครับ
OTOP การที่เราช่องทางหลักของเราคือการออกงานต่างๆออกงานที่ไปฟรีบ้างอาจจะมีเสียตังค์บ้างแต่ถ้าเราดูว่าคนเยอะเพราะงานพวกนี้ครับอย่างงานเนี่ย
อืม
OTOP ที่เมืองทองเนี้ยผู้ซื้อเขาจะมาจากทุกสารทิศเลยครับ
ครับ
พอเขามาเห็นปุ๊บเกิดการสั่งซื้อละพอเกิดการสั่งซื้ออันนี้ก็เป็นช่องทางที่แบบเราไม่ต้องไปเสียตังค์ออกเงินงานแพง
อืม อืม
แล้วช่องทางจำหน่ายตอนนี้ที่มีอยู่ที่ร้านก็คือ หนึ่งเราส่งเอง กับสองเราจะมีตัวแทนมารับที่ร้าน
ครับ
แล้วเขาก็จะไปส่งกระจายเป็นสายของเขาไปเอง
อืมแล้วขึ้นห้างล่ะฮะมองถึงขึ้นห้างไหมฮะ
มองครับ
ซึ่งคิดว่าภายในเท่าไหร่จะเห็น แป๊ะยิ้มอยู่บนห้าง
เท่าที่คุยกับทางห้างตอนนี้ ไม่น่าจะเกินสิ้นปีน่าจะเรียบร้อยครับ
ทั่วประเทศไหมครับ
ถ้าช่วงแรกต้องบอกก่อนว่าน่าจะยังไม่ทั่วน่าจะเป็น
ขึ้นอยู่กับกำลังการผลิตของทางคุณวิสุทธ์เอง
ใช่น่าจะอยู่เป็นโซนๆก่อนต้องบอกว่าน่าจะเป็นโซนๆก่อน
อืมครับ
แต่ว่าไอ้เรื่องจะขายทั่วถ้าห้างอาจจะไม่ทั่วประเทศแต่ถ้าเป็นร้านค้าต่างๆอาจจะทั่ว
อืมครับผม
ครับผม
มองตัวเองว่าสักวันหนึ่งจะเหมือนกับคนก็ทำสาหร่ายไหมฮะเจ้าหนึ่งที่เป็น
คุณต๊อบ
<laughs> แบบนั้นไหมฮะ
ผมไม่มองถึงเขาครับผมพูดตรงผมพ่อค้าบ้านนอกเลยนะ
ครับ ครับ
ผมเป็นพ่อค้าบ้านนอกตัวดำๆคนหนึ่งนะครับแบบ
อ่า ครับ
เราทำแบบทำที่เรารักทำที่เราชอบเราทำแล้วครอบครัวเรา happy เรามีความสุขเราก็โอเคแล้วครับ
ครับ อืม ครับแต่อย่างน้อยก็
ค่อยๆค่อยๆทำไป
ค่อยๆทำไปแต่ก็มีความตั้งใจในการที่จะพัฒนาสินค้าดั้งเดิมของที่บ้าน
ใช่ครับ
ครับวันนี้ขอขอบพระคุณนะครับคุณวิสุทธิ์ประยูรสินเจ้าของโรงงานแคบหมูแม่กัญญามากขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกับแคบหมูแป๊ะยิ้มที่เราอาจจะเริ่มเห็นนะครับวางจำหน่ายในตลาดมากขึ้นเพียง
ครับ ครับ
9 เดือนเท่านั้นนะครับที่คุณวิสุทธิ์นั้นได้ใช้ความพยายามในการพัฒนาสินค้าที่เติบโตมาพร้อมกับตัวเองนะครับแต่แล้วการนำเอานวัตกรรมการเอาดีไซน์นะครับรวมถึงการทดลองตลาดใหม่ๆนั้นทำให้แคบหมูแป๊ะยิ้มนั้นกำลังจะก้าวเข้าสู่มือคนไทยทั่วประเทศกว้างขวางมากขึ้นด้วยช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ